ครับสวัสดีครับสวัสดีตอน แลงๆนะครับ วันนี้ก็ สิพาชมบรรยากาศนะครับรอบหมู่บ้าน รอบหมู่บ้านหนองผือ นะครับ เบิ่งว่าทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้เขาเจ้า เฮ็ดหยังแหน่ นะครับ ภูเขานาปังเต็มไปเบิดพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่คือภาพมุมสูงนะครับมุมสูงของหมู่บ้าน นะครับระยะต่ำนะครับถ่ายระยะ20เมตรจะได้ประมาณนี้ นะครับ ความสูง20เมตรจะประมาณนี้นะครับภาพหมู่บ้าน ที่เราเห็นข้างหน้าหลังคาเหลืองๆคือ ศาลาวัด นะครับศาลาวัดตัวใหม่ เลนแดงๆไกลๆอยู่พุ่นก็สิเป็น โบสถ์ นะครับหลังคาโบสถ์ ประจำหมู่บ้าน ไกลๆทางซ้ายมือหลังคาขาวๆพุ่นก็สิเป็นโรงเรียน นะครับเป็นโรงเรียนเป็นเดินโรงเรียน นะบริเวณโรงเรียน อันนี้คือโบสถ์ นะครับโบสถ์ ครับสวยงามนะครับ เบิ่งภาพมุมสูงแล้วรู้สึกว่าสวยงาม หลังคาสีแดงสดใส นะแดงเลือดนก ซึ่ง เป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านประจำวัดที่เขาเจ้าใช้บวชลูกบวชหลาน อยู่จนเท่าซุมื้อนี้นะครับซึ่งสร้างเสร็จมาหลายปีแล้ว ครับก็ ภาพมุมสูงก็สิประมาณนี้นะครับ หลังคาโบสถ์ ครับซึ่งเป็น โบสถ์ที่สวยงามนะครับบ่ใหญ่นะครับเป็นโบสถ์ที่บ่ใหญ่ นี่ก็คือภาพอีกมุมหนึ่งนะครับของหมู่บ้านเรานะครับ หมู่บ้านหนองผือนะครับเป็นหมู่บ้านที่ มีประมาณ140-150หลังคาเรือนนะครับเป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ นะครับบ่ใหญ่ แต่ก็มีความหนาแน่นนะครับ สร้างอยู่บน เนิน นะครับบนเนิน ซึ่ง ใกล้กันกับ หนองผือ นะครับกับหนองผือ ก็เลยได้ตั้ง ชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองผือนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเบิ่งว่าหนองผือ ใหญ่ส่ำใด นะครับ เหลือหลายปานใด เนาะ ตอนนี้ชมภาพมุมสูงซะก่อน นะครับล้อมรอบหมู่บ้านก็สิเต็มไปด้วย แปลงข้าวนาปังนะครับก็จะปลูกข้าวนาปังเต็มไปเบิดนะครับเพราะว่าแถวนี้มีคลองน้ำผ่านนะครับอุดมสมบูรณ์ นะครับบ่เคยแห้งบ่เคยแล้ง นะครับหนองผือก็สิเริ่มเหลียวเห็นแล้วนะครับเป็นดอนอยู่ข้างไกลๆนะครับมีขอบสากัน ซึ่งแต่ก่อนสิเป็นแบบนี้แต่ก่อนเนี่ยหนองมันสิบ่ได้เป็นลักษณะนี้นะครับ พอได้เงินผันคึกฤทธิ์มาเนี่ยเขาเจ้าก็เลยมาขุดลอกเฮ็ดขอบสาแต่งขอบสาให้เรียบร้อย เนาะ เอาขอบสากั้นบริเวณ หนอง มันก็เลยสิอยู่ เป็นดอนเป็นขอบอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือหนองนะครับนี่คือหนองผือ หนองผือชัดเจนเลยนะครับ เหลือบริเวณแค่นี้นะครับ เป็นสาเป็นบ่อแล้วซุมื้อนี้นะครับ เนี่ยเป็นที่มาของ การตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านบ้านหนองผือ นะครับ แต่ก่อน หนองนี่มันสิมีผือเต็มไปเบิด ครับบรรยากาศตอนแลงๆของ ภาพมุมสูงของหมู่บ้านหนองผือก็สิ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เอามาให้ชมกันเบิ่งกัน พอหอมปากหอมคอ ครับเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับหมู่บ้านเก่าแก่ นะครับ ตั้งมา100กว่าปีแล้ว ก็สิบ่เป็นผังเป็นหยังคือหมู่บ้านที่เขาสร้างใหม่นะครับ แต่ก่อนน่ะ การเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็มักสิสร้างอยู่ใกล้กันนะครับ รูปแบบออกมาก็เลยสิประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ